สวัสดีค่ะมีอะไรเหรอจ๊ะ สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าเป็นญาติหรือว่าคนรู้จักของคุณเดซี่หรือเปล่าคะ อ๋อใช่แล้วจ้ะฉันเป็นยายของเดซี่เองละจ้ะ คือว่าตอนนี้คุณเดซี่เกิดเรื่องนะคะเนื่องจากพบว่ามีชื่อของคุณเดซี่อยู่ในรายชื่อของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินรวมถึงญาติญาติด้วย ทำให้จะมีการออกหมายจับคุณเดซี่ล่ะค่ะ ว่าว่ายังไงนะ ทำยังไงดีโธ่เดซี่หลานยายจะถูกจับเหรอ คุณยายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะใจเย็นๆและตั้งสติทำตามที่หนูบอก จ้าจ้ายายต้องทำยังไงบ้างรีบบอกมาเลยนะ ตอนนี้เราต้องทำการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของเงินในบัญชีของคุณเดซี่และผู้เกี่ยวข้องจำเป็นต้องให้คุณยายโอนเงินผ่านบัญชีเพื่อเป็นการตรวจสอบค่ะ เออเออเออยายไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เลยนะจ้ายายทำไม่เป็นหรอก ไม่มีปัญหาเลยค่ะคุณยายทำไม่ยากเลยคุณยายค่อยๆทำตามที่หนูกำลังจะอธิบายนะคะขั้นแรกก็ให้ จ้าจ้าแบบนี้ใช่ไหมจ้าจ้าจ้ากดแล้วจ้า เดซี่ยายขอโทษยายไม่คิดว่าจะถูกหลอกเอาเงินไปแบบนี้ ไม่เป็นไรนะคะคุณยายเรื่องมันเกิดไปแล้วอ่ะคุณยายไม่ต้องคิดมากไปนะคะ แต่แต่ว่านั่นมันเงินทั้งหมดที่ยายเก็บมาเลยนะแถมยังมีเงินที่เดซี่ฝากยายเอาไว้ด้วยยายไม่น่าไปหลงเชื่อใครก็ไม่รู้เลยทำให้สูญเงินไปหมด ยายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวหนูจะหาทางทำอะไรสักอย่างเองอะตำรวจเดี๋ยวนี้เก่งจะตายไม่นานต้องจับตัวคนร้ายได้แน่ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่ถูกเล่ามาจากปากของเดซี่ดาราหญิงที่กำลังเป็นที่นิยมซึ่งเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของร้านขนมมูนสวีทในวันนี้
เพราะว่าช่วงนี้ฉันงานยุ่งมากก็เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้านทำให้คุณยายโดนพวกคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาได้ฉันเองก็ผิดด้วยส่วนหนึ่ง เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องความผิดของคุณเดซี่หรอกนะคะแต่ว่า มีอะไรงั้นเหรอ คือว่าคืออย่างไรร้านเราก็เป็นร้านขนมนะคะ ถึงเราจะมีบริการส่งแต่ว่าถ้าไม่มีชื่อหรือว่าที่อยู่ของคนที่จะให้ส่งให้เราก็คงส่งให้ไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่แล้วถึงร้านขนมมูนสวีทจะเป็นร้านขนมลงทัณฑ์แต่ว่าก็ไม่มีบริการถึงขนาดตามหาเป้าหมายให้ลูกค้าถึงจะมีบริการส่งแต่ลูกค้าก็ต้องเป็นคนระบุเป้าหมายด้วยตัวเอง
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะฉันรู้ว่าใครเป็นเป้าหมาย
เพราะว่าเดซี่เป็นดาราที่มีชื่อเสียงทำให้ปกติเธอจะปิดเบอร์ติดต่อของเธอกับครอบครัวไว้เป็นความลับไม่ค่อยได้บอกใครการที่คอลเซ็นเตอร์มีเบอร์และยังระบุชื่อเธอได้ทำให้เธอคิดว่าคนร้ายอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในวงการ เดซี่ได้อ่านข้อความไลน์ที่คอลเซ็นเตอร์ส่งให้ยายตอนที่สอนเรื่องโอนเงินแล้วจำสังเกตได้ว่าข้อความที่เขียนมีสำนวนคล้ายกับอดีตผู้จัดการตกอับคนหนึ่งเดซี่ลองสืบดูจนแน่ใจว่าอดีตผู้จัดการคนนั้นได้เบอร์ของดาราหลายคนมาจาก connection ที่มีและยังโทรไปหลอกญาติๆของดาราเป็นเหยื่อมาหลายคนแล้วด้วย
ถ้าอย่างนั้นหนูขอแนะนำเมนูขนมหวานลงทัณฑ์เมนูนี้นะคะ เหมาะกับพวกที่ใช้ฝีปากในการหลอกลวงมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากขอให้เพิ่มความรุนแรงให้เข้มข้นขึ้นอีกสักหน่อย และดึงเวลานานๆด้วยนะคะ ถ้าบังคับให้มันคืนเงินคุณยายมาได้ด้วยก็จะยิ่งดีค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะปรึกษากับคุณปีนให้เพิ่มเติมสูตรให้เข้มข้นขึ้นดูเองนะคะ เอ๊ะ
ทำไมต้องส่งเสียงร้องดังขนาดนั้นกันด้วยเล่า ฉันแค่จะไปทำธุระหลายวัน เพื่อเตรียมตัวงานแข่งรอบ final ที่ใกล้เข้ามา ฉันก็เลยจะฝากร้านให้ทั้งคู่ดูแลหน่อยก็แล้วกัน
แต่แต่ว่าแล้วเรื่องขนมของลูกค้า วี ไอ พี คราวนี้ล่ะคะคุณปิน
ขนมหวานลงทัณฑ์คราวนี้น่ะ ลูกปัดจัดการเลยก็ได้นะ ฝีมือเธอในตอนนี้ต้องทำได้แน่นอน
แต่ว่าคราวนี้ลูกค้าอยากให้เพิ่มความเข้มข้นกับระยะเวลาให้มากขึ้นจากสูตรเดิมด้วยนะคะ
อืม เพิ่มความเข้มข้นจากสูตรเดิมเหรอ การปรับอัตราส่วนประกอบจากสูตรเดิมเป็นเรื่องยากจริงๆด้วยนะ แต่ว่าแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบฝีมือเธอได้ดีเลยนี่นะ ลูกปัด แล้วก็ฟองเบียร์ ครับคุณปิน ฉันฝากเรื่องตกแต่งหน้าให้เธอด้วยนะ ฝีมือของเธอน่าจะช่วยพัฒนาขนมหวานลงทัณฑ์ของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ฉันคิดว่าถ้าพวกเธอสองคนร่วมมือกัน ก็น่าจะทำได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่อย่าลืมนะว่าขนมหวานลงทัณฑ์ของเราที่เสิร์ฟให้ลูกค้า ต้องไม่มีความผิดพลาด
หลังจากนั้นลูกปัดกับฟองเบียร์เลยไปส่งปินที่ขับรถไปต่างจังหวัดก่อนที่ร้านขนมมูสวีทจะเปิดร้านแบบปกติ
คุณปินเนี่ย นานๆอุตส่าห์ชมทั้งที ยังอุตส่าห์ทิ้งระเบิดไว้ให้เสียวเล่นอีกนะครับ
แหมคุณปินเขาก็พูดแบบปกตินั่นแหละ ก็เราเป็นร้านขนมนี่ จะให้ส่งขนมที่ผิดพลาดให้ลูกค้าได้ยังไง พวกเรามาพยายามกันเถอะ
แหมที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าพี่ลูกปัดไปรับปากลูกค้าเองนี่ครับ
นายพูดอะไรนะฟองเบียร์
<laughs> เปล่านะครับ
หลังจากที่ปิดร้านขนมมูนสวีทแบบปกติแล้วก็ได้เวลาที่ลูกปัดกับฟองเบียร์จะเริ่มทำขนมหวานลงทัณฑ์ตามที่ลูกค้าได้สั่งไว้ เมนูขนมหวานลงทัณฑ์ที่ต้องทำคราวนี้คือพายบลูเบอร์รี่ไอซิ่งนรกแต่ลูกปัดกับฟองเบียร์จะต้องปรับปรุงสูตรให้เข้มข้นและมีระยะเวลายาวนานขึ้น ขั้นแรกทั้งคู่เลยลองทำตามสูตรขึ้นมาก่อนซึ่งด้วยฝีมือในตอนนี้ของลูกปัดก็สามารถทำสำเร็จได้ไม่ยาก
อืม ก็ออกมาดูดีใช้ได้นะ
แล้วเรื่องประสิทธิภาพของมันล่ะเป็นยังไงบ้างล่ะครับพี่ลูกปัด
นายก็ลองกินดูสิฟองเบียร์
แหม่เราเล่นแบบนี้ผมขำไม่ออกนะครับพี่
เอาละขั้นต่อไปเราก็มาหาทางปรับสูตรให้เข้มข้นขึ้นกันเถอะ
หลังจากนั้นลูกปัดกับฟองเบียร์ก็เริ่มหาวิธีปรับปรุงสูตรขนมหวานลงทัณฑ์ให้เข้มข้นขึ้น หลังจากที่ลูกปัดกับฟองเบียร์ลองดูกันหลายวิธีเพื่อปรับปรุงสูตรขนมหวานลงทัณฑ์สุดท้ายก็สรุปว่าการปรับอัตราส่วนของสูตรดูจะไม่ได้เรื่องเพราะทำให้ขนมเสียไปเลย สุดท้ายทั้งสองจึงคิดได้ว่าเมื่อแก้อัตราส่วนของส่วนประกอบของขนมไม่ได้ก็ต้องเพิ่มความเข้มข้นให้กับส่วนประกอบแทน โดยบลูเบอร์รี่ที่เป็นส่วนประกอบหลักนั้นจะปลูกด้วยดินจากเจ็ดป่าช้าและนำมาบ่มให้เป็นแยมฝนน้ำเลือดของศพนักโทษประหารลูกปัดจึงได้เพิ่มเติมด้วยการใช้น้ำเลือดนั้นมาลดต้นบลูเบอร์รี่เพื่อให้ผลบลูเบอร์รี่ดูดซับน้ำเลือดเข้าไป จากนั้นในตอนบ่มก็ยังเพิ่มน้ำคั้นจากหนอนที่ไชศพนักโทษประหารทำให้บลูเบอร์รี่กับแยมที่บ่มมีสีสันและรสชาติที่ล้ำลึกขึ้น ส่วนทางด้านฟองเบียร์ที่รับหน้าที่ตกแต่งก็ได้ปรับปรุงน้ำตาลไอซิ่งที่ใช้แต่งหน้าพายขึ้นใหม่ที่แต่เดิมทำขึ้นจากน้ำหวานของมดที่กินซากศพโดยฟองเบียร์ได้ผสมน้ำหวานที่ได้จากน้ำผึ้งที่เก็บน้ำหวานมาจากดอกไม้ที่ขึ้นบนซากศพต่างๆมาเข้าไปในการทำน้ำตาลไอซิ่ง ทำให้ได้น้ำตาลไอซิ่งหลากสีสันแล้วยังละลายช้าทำให้สามารถแต่งหน้าพายได้ตามจินตนาการของเขายิ่งขึ้น เมื่อถึงวันนัดเดซี่ได้นัดปลวกอดีตผู้จัดการที่หลอกยายของเธอกับญาติของดาราคนอื่นๆมาที่ร้าน โดยเธอได้หลอกว่าอยากจะเริ่มทำช่องของตัวเองกับเพื่อนดาราและอยากให้ปลวกมาเป็นผู้จัดการช่วยจัดการเรื่องต่างๆเลยนัดมาคุยที่นี่
แหมน้องเดซี่คิดถูกแล้วแหละ เห็นแบบนี้พี่มี connection เยอะนะจ๊ะ เรื่อง content ติดต่อขออนุญาตนะ พี่ถนัดอยู่แล้ว ดีเลยค่ะ เนี่ยเดซี่คิดอยากจะลอง content เกี่ยวกับของหวานดู น่าจะดึงคนมาดูได้ง่าย ก็เลยชวนพี่มานี่แหละค่ะ อืม ร้านนี้พี่ก็ได้ยินชื่อมานานนะ เห็นหลายคนก็รีวิวกันเยอะแล้วด้วย เห็นว่าที่นี่รับทำเฉพาะเมนูที่ลูกค้าสั่งให้ด้วยนะคะ เพราะอย่างเงี้ยเดซี่ก็เลยลองให้เขาทำมาเสิร์ฟดู เอ๊ะ มีเมนูลับด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นใครรีวิวเรื่องนี้เลย น้องเดซี่นี่ไม่เบานี่นา รีบให้เขาเอามาเสิร์ฟเลยสิ
แล้วพายบลูเบอร์รี่โรยไอซิ่งนรกก็ถูกนำมาเสิร์ฟให้ปลวก
ว้าว สวยจังเลย ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะเนี่ย ไม่เคยเห็นรีวิวด้วย เป็นเมนูลับจริงๆด้วยแหละ
ปลวกชมเค้กพายที่อยู่ตรงหน้าไม่ขาดปากก่อนจะตักเข้าปาก และในทันทีที่ปลวกก็ตาโตด้วยความตื่นเต้นเมื่อรสอร่อยสัมผัสลิ้นเป็นรสชาติเข้มข้นของบลูเบอร์รี่ที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน บวกกับรสหวานอ่อนๆแต่ซับซ้อนของไอซิ่งที่โรยอยู่กลายเป็นความอร่อยที่หยุดไม่ได้ เมื่อปลวกชิมไปได้คำหนึ่งก็เหมือนกับโยนมารยาททิ้งไปรีบตักชิ้นต่อๆไปเข้าปากไม่หยุด ปลวกยังคงตักพายเข้าปากไม่หยุดจากตักเป็นชิ้นเป็นหยิบพายเข้าปากทั้งชิ้น ความอร่อยทำให้ปลวกไม่รู้ตัวเลยพายทั้งชิ้นเข้าไปในปากของตัวเองได้ยังไง เพราะตอนนี้ปากของปลวกได้ขยายออกกว้างจนสามารถยัดพายเข้าไปได้ทั้งชิ้นนั่นเองแต่กว่าจะรู้ตัวความเจ็บปวดแสบปวดร้อนก็เกิดขึ้นทั่วในปากของปลวก มีหนำซ้ำด้วยขนาดปากที่ขยายขึ้นทำให้ความเจ็บปวดมากขึ้นหลายเท่าจนปลวกทนไม่ไหวลงไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้นทุรนทุราย
โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยปวดแสบปวดร้อนไปหมดแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย <laughs> แค่นี้น่ะไม่เท่ากับความเจ็บปวดที่คุณยายของฉันต้องเจอหรอกนะ
และลูกปัดกับฟองเบียร์ก็ออกมาเพื่อพาตัวปลวกไปที่คุกใต้ดิน
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณเดซี่ เดี๋ยวทางเราจะกักตัวเขาเอาไว้ โดยในระหว่างนั้นถ้าหากทำให้เขาสามารถคืนเงินที่หลอกลวงมาได้ ทางเราจะรีบติดต่อไปหาคุณเดซี่นะคะ ค่ะ ต้องขอฝากด้วยนะคะ
หลังจากนั้นเดซี่ก็ขอตัวออกจากร้านไปฟองเบียร์จึงเข้ามาเพื่อพาปลวกไปที่ห้องขังใต้ดิน
ให้ผมเอาเขาไปห้องใต้ดินใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ แต่ไม่ใช่ที่ห้องขังปกติหรอกนะ
เอ้าแล้วจะให้พาไปที่ไหนเหรอครับ
ปลวกถูกพาตัวมาที่ห้องขังใต้ดินแต่ไม่ใช่ห้องขังตามปกติแต่ภายในห้องมีต้นไม้หน้าประหลาดถูกปลูกไว้ในกระถางเรียงไว้มากมาย ปลวกถูกบังคับให้ต้องพูดหรือเล่าเรื่องอะไรก็ได้ด้วยเสียงอันดังให้ต้นไม้ในกระถางเหล่านั้นฟัง ต้นไม้เหล่านั้นเป็นต้นไม้พันธุ์พิเศษจากนรกที่ยิ่งได้ยินเสียงอันทรมานของคนก็ยิ่งมีรสชาติอร่อย ในขณะที่ปลวกที่ตอนนี้ปากขยายใหญ่จะพูดก็ยากลำบากแถมยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บแสบไปทั่วปากทรมานอย่างยิ่ง
โอ๊ยเจ็บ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 อ้าวหยุดเถอะได้โปรด
มิหนำซ้ำเมื่อไหร่ที่ปลวกหยุดพูดเหล่าวิญญาณผู้คุมก็จะเข้ามาเฆี่ยนตีเพื่อให้ปลวกต้องส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดออกมาแทนทำให้ปลวกต้องวนเวียนอยู่ในความเจ็บปวดทรมานไม่จบไม่สิ้น
นี่พี่ลูกปัดทำไมเราต้องพาเขามาทำแบบนี้ด้วยล่ะครับ
ก็เพราะว่าความผิดของเขาไม่ได้มีแค่ที่ทำกับคุณเดซี่นะสิ
ความจริงนอกจากปลวกจะหลอกลวงเงินจากญาติๆของดาราแล้วเธอยังได้หลอกพวกเด็กๆหรือวัยรุ่นหรือคนที่อยากทำงานเข้าวงการบันเทิงไปขายให้กับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในต่างประเทศอีกด้วยมีหลายคนที่ถูกขายไปและต้องขังอยู่ในห้องเล็กๆถูกบังคับให้ทำความผิดทั้งๆที่ไม่อยากทำไม่สามารถกลับมาบ้านเกิดได้อีก
แบบนี้นี่เองพายแค่ชิ้นเดียวได้นกหลายตัวเลยนะเนี่ยพี่ลูกปัด
ผ่านไปหลายวันปินก็ได้กลับมาจากที่ไปทำธุระและได้รับรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นจากลูกปัดรวมถึงวิธีที่ลูกปัดกับฟองเบียร์ใช้ในการปรับปรุงสูตร
เป็นวิธีที่น่าสนใจมากเลยนะครับปกติผมจะเอาแต่เรื่องวัตถุดิบมากกว่าแต่วิธีแบบนี้ก็เหมือนกับฟาร์มที่ทำเพื่อปรับปรุงสินค้าของตัวเองเลย
นั่นสิคะ ต้องลองถูกลองผิดแทบแย่ คงไม่ใช่แนวทางของเราเท่าไหร่
แต่ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับและอาจจะใช้ช่วยในการแข่งรอบ final ได้ด้วยงั้นแบบนี้ผมคงต้องให้รางวัลสักหน่อย
รางวัลเหรอคะ
ในขณะที่ทางด้านฟองเบียร์ที่ตอนนี้กำลังเฝ้าอยู่หน้าร้านด้วยท่าทางเหม่อลอยอยู่นั้น
<coughs> ตั้งใจเฝ้าร้านหน่อยนะฟองเบียร์ อาชะอุฮีขอโทษนะครับพี่ปินเผลอจิ้นนานไปหน่อย <laughs> ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะเอาแต่พอดีพอแต่อย่าเพลินจนลืมตัวล่ะ
ใช่แล้วฟองเบียร์เพลินจ้องลูกค้าชายคู่หนึ่งแล้วจิ้นจนลืมตัวไปสมเป็นหนุ่มวาย
ผลงานครั้งที่ผ่านมาพวกนายทำได้ดีมากอยากได้อะไรเป็นรางวัลหน่อยไหมล่ะ จริงเหรอครับ รางวัลน่ะผมไม่ได้อยากได้อะไรหรอกเอาแค่เค้กที่เหลือตอนปิดร้านก็ได้ทางพี่ปินต่างหากแล้วครับขอให้สนุกนะครับ หืมนาย <laughs> ถึงผมจะจิ้นอยู่แต่ผมก็ได้ยินที่พวกพี่คุยกันนะครับ
หลังเลิกงานของรางวัลที่ปินให้กับลูกปัดก็คือตั๋วดูหนังรอบเปิดตัวของหนังเรื่องบุพเพอารวาสที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ โดยปินได้ให้ตั๋วมาสองใบกะให้ลูกปัดกับฟองเบียร์เป็นรางวัลเพราะเขาไม่ค่อยสนใจดูหนังเท่าไหร่ แต่ลูกปัดก็ชิงชวนปินให้มาดูด้วยทันทีไม่ปล่อยให้ปินมีโอกาสปฏิเสธ การมาดูหนังกันสองต่อสองแบบนี้ทำให้ปินทำตัวไม่ถูกเพราะไม่ค่อยได้ดูหนังเท่าไหร่
แหมคุณปินไม่ต้องเกรงขนาดนั้นก็ได้
อืมผมก็ไม่ได้เกรงอะไรหรอกแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเยอะขนาดนี้
งั้นเดี๋ยวลูกปัดไปซื้อน้ำกับป๊อปคอร์นให้นะคะ ลูกปัดชอบป๊อปคอร์นของที่เนี่ย แต่ป๊อปคอร์นโรงหนังแบบนี้ไม่รู้จะถูกปากคุณปินหรือเปล่า
ลูกปัดไปซื้อน้ำกับป๊อปคอร์นกลับมาน้ำสองแก้วกับถังป๊อปคอร์นทำให้ดูพะรุงพะรังไม่น้อยแต่พอเธอเดินกลับมาหาปิ่นก็ต้องชะงัก
คุณปินนี่นาไม่คิดว่าจะมางานนี้ด้วยอุ้ยตัวจริงหล่อจุงเบยไปที่ร้านไม่เคยเจอตัวจริงเลยนะเธอจริงไหม
ปรากฏว่าสาวๆที่เป็นแฟนคลับของปิ่นได้เข้ามารุมล้อมปิ่นจนแน่นขนาดปิ่นเองก็ทำตัวไม่ถูกเพราะเจ้าตัวยังไม่คิดว่าคนทำขนมจะมีแฟนคลับขนาดนี้ด้วยซ้ำสภาพปิ่นที่มีแฟนคลับรุมล้อมจนทำอะไรไม่ถูกสร้างความรู้สึกหงุดหงิดอย่างน่าประหลาดให้กับลูกปัดไม่รู้ว่าเพราะตัวเองอยู่ในสภาพถือของพะรุงพะรังแต่ปิ่นที่อยู่ไกลๆกลับไม่สามารถเข้ามาช่วยตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปิ่นเห็นลูกปัดและพยายามเข้าไปหาแต่กลายเป็นว่าพวกแฟนคลับไม่ยอมปล่อยตัวจนทำให้แฟนคลับคนหนึ่งถอยไปชนลูกปัดจนถังป๊อปคอร์นหล่นหกกับพื้น ลูกปัดได้แต่ยืนนิ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่จะหันหลังเดินเข้าโรงหนังไปคนเดียวทิ้งปิ่นที่ได้แต่มองหลังของเธอที่เดินหายไป
ทำไมถึงเข้ามาในโรงคนเดียวไม่รอเลยล่ะ
ก็เห็นคุณปินยุ่งอยู่กับแฟนคลับอยู่นี่คะท่าทางจะปลีกตัวยากด้วย
ก็ปลีกตัวได้ยากอย่างที่เธอพูดนั่นแหละผมก็ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับด้วยผมไม่รู้ว่าในสถานการณ์แบบนี้ต้องทำยังไง
ไม่คิดเลยนะคะว่าจะมีเรื่องที่คุณปินทำอะไรไม่ถูกอยู่ด้วย
เรื่องที่ผมไม่รู้น่ะมีเยอะแยะจะตายไปอย่างเช่นป๊อปคอร์นนี่ก็กินสนุกกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยละ
ปิ่นพูดพร้อมกับยื่นป๊อปคอร์นถังใหญ่มาให้กับลูกปัดทำให้ลูกปัดต้องทำตาโต
ไม่ไม่คิดเลยค่ะว่าคุณปินจะกินของแบบนี้ด้วย
แล้วทำไมผมจะกินไม่ได้เล่าก็เธอบอกเองนี่ว่าเธอชอบมันไม่ใช่หรือไงถ้าเป็นของที่เธอชอบแล้วแล้วก็ผมก็น่าจะชอบด้วยนะ
เอ๊ะคุณปิน
หนังจะเริ่มแล้วล่ะ
ลูกปัดกับปิ่นได้ดูหนังกันไปโดยไม่มีใครพูดอะไรโดยไม่มีใครรู้ว่าเป็นเพราะอารมณ์ร่วมของหนังหรือจากความรู้สึกของใครหรือว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวมือของทั้งสองก็ได้เกาะกลุ่มกันไปจนกระทั่งเสียงตบมือเมื่อหนังจบดังขึ้น